สวัสดีค่ะ เฟื่องฟ้า CHANNEL ค่ะ วันนี้พามาชมรถเกี่ยวข้าวนะคะ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ ของวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกหก ค่ะ ตอนนี้ที่นาก็ได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ ทุ่งรวงทองก็จะหายไปแล้วค่ะ ที่ศรีสะเกษนะคะ ช่วงนี้ฝนก็ยังตกอยู่ค่ะ สองวันก่อนนะคะ ฝนก็ตกค่ะ นี่น้ำในนาก็ยังมีเยอะอยู่นะคะ แต่รถก็สามารถเกี่ยวข้าวได้ค่ะ วันนี้ก็แดดแรงมากๆเลยนะคะ อากาศร้อนมากค่ะ พยากรณ์อากาศก็บอกว่าฝนจะตกอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต้องรอดูช่วงบ่ายๆนะคะ ว่าจะตกหรือเปล่านะคะ ฝนก็ชอบตกตอนช่วงเกี่ยวข้าวทุกปีเลยนะคะ เวลาเกี่ยวข้าวทีไรตากข้าวก็ลำบากค่ะ ช่วงฤดูปลายฝนต้นหนาวนะคะ รถเกี่ยวข้าวก็จะเกี่ยวข้าวนะคะ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ วนไปเรื่อยๆจนจบแปลงนี้นะคะ แล้วก็จะไปขึ้นแปลงใหม่ รถเกี่ยวข้าวคูโบต้านะคะ พอข้าวใส่กระสอบเต็มนะคะ เต็มตรงที่วางข้าวแล้วนะคะ เราก็จะยกมาไว้ด้านข้างๆแบบนี้นะคะ คลิปนี้ก็พามาชมการเกี่ยวข้าวนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมสวัสดีค่ะ